Tier list ตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องมหาเวทผนึกมาร ตัวไหนจะอยู่ tier ไหนกันบ้างก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับนิโอมนะครับ DarkHeart ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะการ cast เกมแล้วก็ lookism นั่นเองนะครับใครที่สนใจคอนเทนต์พวกนี้เนี่ยก็สามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับผมอัพคลิปทุกๆวันอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์นั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมมี Discord แล้วด้วยนะครับใครที่ต้องการที่จะเข้า Discord มาคุยกับผมนะครับหรือว่าทำการบอกคอนเทนต์แบบว่า suggest content หรืออะไรประมาณนั้นนะครับก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าต้องการที่มาพูดคุยกับผมก็สามารถเข้า Discord มาได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมโอเคมาเอาเป็นว่าเข้าเรื่องเลยกันนะครับ
มาต่อกันนะครับกับริวนะครับริวนี่ผมให้อยู่คำสาปพิเศษขั้นสูงนะถามว่าเก่งเท่าริกะเลยไหมผมมองว่าอาจจะยังไม่นะครับคือพลังคุณใส่มันอันนี้คือแบบชนกันโต้งๆนะว่าคุณใส่ใครเยอะกว่ากันโดยส่วนตัวผมมองว่าริกะน่าจะดูเยอะกว่านะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็นคำสาปเนี่ยคิดว่าน่าจะอึดกว่าด้วยนะครับผมก็เลยบทเยอะกว่าด้วยแหละเออก็เลยให้อยู่สักประมาณตรงนี้ไปก็แล้วกันนะครับผมต่อมากับรูปนะครับอันนี้มันก็เหมือนจะเก่งใช่ไหมแต่ว่ายูตะมันโดนมันตัดบทไปก่อนอ่ะฉะนั้นก็ให้อยู่ตรงนี้ไปแล้วกันนะครับอูโร่ก็ด้วยนะอูโร่ไปเลยนะครับอยู่ที่เดียวกันให้หมดเลยนะครับผม โอเคครับแล้วก็อ่านี่คุรุรุชิก็อยู่ที่เดียวกันไปให้หมดเลยนะครับโอ้มาแล้วนะครับกับนานามินะครับนานามิเนี่ยแน่นอนครับตาม tier นะครับผู้ใช้คุณใส่ระดับหนึ่งอยู่แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมให้ตรงนี้ไปแล้วกันนะครับแล้วก็ทาคุมะอิโนะนะครับอิโนะเนี่ยอ่าเขาไม่ระบุแต่เหมือนว่ามันจะมีเนี่ยเนี่ยมาเอาเดี๋ยวแล้วมันแยกกันวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวมากองรวมกันก่อนนะครับอ่านี่นี่นี่อ่าในกรณีอิโนะเนี่ยทั้งสองร่างอันนี้นะผมจะขอนับว่าอันนี้คือเบสแล้วกันอันนี้คือไม่จริงจังไม่จริงจังมันอยู่เตรียมระดับหนึ่งแน่นอนชิบูย่าให้อยู่เตรียมระดับหนึ่งนะครับอ่าอยู่ตรงนี้ไปนะครับผมแต่ทีเนี้ย ชินจูกุหลังจากที่มันได้ดาบนานามิมา คือผมมองว่ามันก็เก่งมากเลยนะเว้ยผมก็จะขอให้มันอยู่ผู้ใช้คุณสายระดับหนึ่งอยู่ข้างๆอาจารย์แกไปแล้วกันนะหรือรุ่นพี่แกไปแล้วกันผมมองว่านานามิน่าจะเป็นประมาณ อิโนะมันน่าจะมองว่าเป็นอาจารย์มากกว่าไหมเออประมาณนั้นแล้วกันนะครับช่างมันนะก็ให้อยู่ข้างๆไปเลยแล้วกันนะครับแต่เอออยู่ตรงนี้ไปแหละดีละนะครับผมต่อมาครับกับอูเกโทนะครับเกโทซุงุรุ ผู้ใช้คุณสายระดับพิเศษอยู่แล้วนะเพราะว่าพี่แกเขาได้เอ่อชื่อมาเนาะเอ่อแล้วก็ถามว่าเก่งกว่าอุราอุเมะไหม อุราอุเมะมันมันตู้มเดี๋ยวแล้วมันหายทั้งวงไงแล้วเกโทมันใช้คุณสายย้อนกลับได้เพราะว่าเออจะว่าไป คือได้ไหมอ่ะถ้าไม่ได้ผมมองว่าโอเคผมไปดูมาละคือดูทรงอ่ะ ตามวิกินะไม่ได้เว้ยเออแต่ว่าเหมือนว่ามันจะมีบทพูดของเกโทในภาคศูนย์นะครับตอนที่มันสู้กับยูตะประมาณว่าแบบว่าเออฉันจะต้องแบบหยุดในการฮีลอะไรอย่างเงี้ยเออเลยโจมตีไม่ได้นะครับก็เลยรู้สึกว่า สรุปมันใช้ได้วะ ไม่งั้นถ้าเกิดมันมันจะพูดทำไมอ่ะใช่ไหมแต่แต่ถ้าเกิดใช้ได้เนี่ยก็แปลว่ามันไม่ช่ำอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันต้องหยุดโจมตีก่อนแบบว่าหยุดไปเลยนะครับฉะนั้นก็ขอในกรณีที่ว่ามันใช้ไม่เป็นก็แล้วกันนะครับเพราะยังไงวิกิมันก็ไม่ได้นี่ด้วยนะครับก็เลยโอเคครับอยู่ถ้ามันใช้ไม่ได้นะถ้ามันใช้ไม่ได้อะผมมองว่า มันไม่น่าสู้อุราเมะได้ว่ะคืออย่างแรกนะอุซุมากิอ่ะถ้ามันได้ยิงอ่ะผมมองว่าอุราเมะหายแล้วแหละแต่มันจะได้ยิงมันจะได้ยิงได้ไงว่ามันไม่ได้แบบชาร์จแข่งกับยูตะเหมือนในภาคศูนย์แน่นอนอ่ะอุราเมะมันแค่มามันก็ตุ้มเลยมันก็หายทั้งวงแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดแบบใช้คุณไสยย้อนกลับไม่ได้เกโทมันจะทำอะไรได้นะครับ ในหมู่วิญญาณคำสาปหรือพิเศษของมันเนี่ยก็ไม่น่าจะมีตัวไหนที่เอามาช่วยมันได้นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเกโทอยู่หลังอุราเมะไปแล้วกันนะครับสักตรงนี้แล้วกันเนาะอืม ต่อมานะครับกับโอ้เคนจาคุอันนี้นี่เก่งอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าเออโดนยูตะ <laughs> ยูโดนยูตะตัดบทนะครับ <laughs> โดนยูตะ last shot ไปนะครับก็เคนจาคุเนี่ย โอ้คุณสายแม่งเยอะนะครับแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยคือแบบว่ามันครบเครื่องนะครับความรู้มันก็เยอะนะครับผมมองว่าให้อยู่สักตรงนี้ไปเนี่ยก็ไม่น่าจะเสียหายนะครับทำไมผมถึงให้มันเก่งกว่ายูตะในเซนไดนะครับง่ายๆเลยครับเพราะว่าผมนับจากฟีดนะครับซึ่งฟีดเซนไดเนี่ยยูตะมันไม่ได้กางอาณาเขตด้วยเออนะครับถึงแม้ว่าเซนไดกับชินจูกุเนี่ยยูตะมันน่าจะเก่งพอๆกันแต่ผมขอให้มันแตกต่างกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ขอแทรกเคนจาคุมาอยู่ตรงนี้นะครับเนื่องจากว่ามันไม่ได้โชว์อาณาเขตมันไงเออนะครับเราจะนับว่าภาคเซนไดมันไม่ใช่อาณาเขตละกันนะครับนี่คือยูตะเวอร์ชัน Full Power แต่ว่าไม่ใช่อาณาเขตบวกริกะนั่นเองนะครับผมก็ให้ตรงนี้ไปแล้วกันนะครับผมสำหรับเคนจาคุนะ ต่อมาครับเมงูมิ น้ำโหรากาไหม <laughs> ต้องเรียกอย่างงี้อ่ะต้องถามอย่างงี้นับไหมโมโหรากา เอ่อเอ่อมันมันมีโมโหรากาแยกอ่ะมันมีโมโหรากาแยกผมจำได้เว้ย ฉะนั้นขอนับว่าเนี่ยเป็นเมงูมิที่ไม่มีโมโหรากาแล้วกัน ถ้าไม่มีโมโหรากานะ ผมให้อยู่เอ่อ ระดับหนึ่งว่ะมันไม่เก่งขนาดนั้นอะเมงูมิเออผมให้มันอยู่ระดับหนึ่งสักประมาณตรง จะเก่งกว่านานามิเลยไหม เออจริงเมงูมิถ้าไม่มีโมโหรากาแม่งไม่ได้เก่งอะไรเลยจริงๆด้วยคุณผู้ชมเหมือนที่สุคุนะบอกว่าเสียเปล่าซะจริงอ่ะเออคือมันเสกนูเอะออกมาได้เออแต่มันกลางอาณาเขตเออโทษโทษโทษผมลืม <laughs> ผมลืมมันกลางอาณาเขตได้นี่ว่าแต่ถามว่ามันจะแบบ คำสาประดับพิเศษเลยไหมมันก็ไปสู้กันดั้มอย่างเงี้ยจะไหวปะ ดูจากทรงมันก็แบบ ไม่น่าจะไหวนะ จนถึงจบเรื่องอาณาเขตเมงูมิมันก็ไม่ได้แบบว่าสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักทีเดียวด้วยสิ แต่อย่างน้อยมันกางอาณาเขตได้นะเว้ยแต่คือมันไม่น่าสู้พวกนี้ได้อะเอาพูดพูดกันตามตรงเลย เอ่อขอให้อยู่ผู้ใช้คุณไสยระดับหนึ่งไปก่อนแล้วกันนะแต่ให้อยู่หน้าสุดนะครับขอให้ให้ให้อยู่หน้าสุดไปนะครับผมอย่างนี้น่าจะดีแล้วนะครับต่อมาโนบาระนะโนบาระนี่ก็คือถ้าไม่นับไปเสียงสั่นพ้องเนี่ยคือมันไม่ได้เก่งอะไรเลยคือมันเป็นแบบสาย sup มากกว่าเหมือนกับที่มันทำกับสุคุนะนะครับเงื่อนไขอีกอย่างคือมันต้องแบบว่าได้ชิ้นส่วนเนื้อมาผมมองว่ามันค่อนข้างใช้ยากไปหน่อยนะครับก็ขอให้โนบาระเนี่ยอยู่เอ่อ อยู่อยู่อยู่ระดับหนึ่งไปแหละแต่ขอให้อยู่ท้ายๆไปนะอยู่ท้ายๆไปนะครับอาจจะเก่งกว่าเนี่ยเอโซเคจิสุนะครับแบบว่าในท้ายที่สุดแล้วเนาะแต่ถ้าถามว่ามันจะเก่งเท่าแบบไอ้พวกที่เหลือนี้ที่แบบว่ามันเก่งจริงๆหรือเปล่าก็ผมคิดว่าไม่ขนาดนั้นนะครับเนื่องจากว่าเงื่อนไขมันเยอะไปนั่นเองนะครับผมต่อมากับ brother นะครับกับโทโดนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าโทโดเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับเป็นระดับหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ในภาคชินจูกุเนี่ยก็ระดับหนึ่งด้วยนะครับแต่ว่าความสามารถในการต่อสู้ pure ๆของพี่แกเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้แบบว่ามี support หรือว่ามีเพื่อนช่วยเนี่ยก็คิดว่ามันคือพี่แกคุณใส่พี่แกแม่งเป็นสาย support ด้วยแต่ว่าขนาดเป็นสาย support พี่แกก็ยังเรียกได้ว่าปรับใช้ได้อย่างดีมากนะครับแต่ว่านี่คือแบบว่าจัดกัน pure ๆเลยแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับก็เลยต้องขอให้อยู่สักตรงนี้ไปละกันนะครับสำหรับ อาร์ โอ อี โทโดนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ เรียกได้ว่ามาแล้วนะครับสำหรับของจริงของเรานะครับเรียกได้ว่านี่คือของแท้เลยนะของแท้เลยนะ <laughs> คือแม่งเก่งแน่นอนนะครับสำหรับซูคุนะนะมาเริ่มจากร่างเอ่อเฮอันก่อนเลยแล้วกันนะเฮอันก็เทพนะครับเอ่อ True Form ก็เทพนะ <laughs> เอ่อร่างเมงูมิยี่สิบนิ้วก็เทพนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปเรียนทีหลังนะโอ้สิบห้านิ้วอันนี้ผมยังไม่ให้เทพนะผมมองว่าถ้าเป็นซูคุนะสิบห้านิ้วอ่ะส่วนตัวนะคุณอาจจะมองว่าผมไบแอดนะเว้ยแต่ผมว่า ผมให้อยู่ ต่ำกว่ายูตะว่ะผมให้อยู่ตรงเนี้ยหรือไม่ก็ เออตรงเนี้ยแหละตรงเนี้ยกำลังดีตรงนี้กำลังดีทำไมง่ายๆเลยเว้ยเพราะยูตะไม่มีริกะด้วยเว้ยอย่างแรกนะดวลอาณาเขตอ่ะคุณก็เห็นไปแล้วว่าซูคุนะแม่งสามารถทำลายอาณาเขตจากภายนอกได้ฉะนั้นผมพูดตามตรงผมคิดว่ายังไงยูตะเนี่ยน่าจะแพ้นะครับแต่คุณจะสังเกตได้ว่ามันไม่ได้แบบว่าจะฟันฉับแล้วหายเลยในทันทีนะครับมันไม่ใช่ว่าอาณาเขตจะพังเลยในทันทีนะครับฉะนั้นในระหว่างดวลอาณาเขตเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นแค่สิบห้านิ้วอ่ะอนุภาคการทำลายมันจะไม่ได้เยอะเท่ากับยี่สิบนิ้วเว้ยฉะนั้นมันก็จะไม่ได้ไวขนาดนั้นนะครับก็เลยคิดว่า เป็นไปได้มากนะครับที่ยูตะเนี่ยอาจจะพอยื้ออาณาเขตกับซูคุนะได้นะครับผมหรือไม่ก็ในระหว่างที่ยื้อเนี่ยหาทางทำ damage ใส่ซูคุนะให้ได้เยอะๆนะครับด้วยเพราะว่ามีกันสองคนใช่ไหมล่ะแล้วก็สิบห้านิ้วเนี่ย output ของแบบพลังคุณไสยเนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนี้อยู่แล้วถามว่าทำให้ยูตะตึงมือได้ไหมแบบว่ามันจะแบบว่าเบาขนาดแบบว่าตอนที่ low output เลยไหมตอนที่แบบพลังคุณไสยมันน้อยเลยไหมผมมองว่าไม่อยู่แล้วนะครับผมมองมันแรงชิบหายอยู่แล้วนั่นเองนะครับแต่ถามว่ามันจะขนาดเอายูตะลงเลยไหม แล้วยูตะเนี่ยมีริกะบวกเข้าไปด้วยแล้วคุณอย่าลืมนะยูตะตอนที่สู้กับซูคุนะมันไม่ได้เชื่อมต่อแหวนกับริกะนะเว้ยเออคือมันใช้แค่กลางอาณาเขตเว้ยแต่มันไม่ได้ทำการเชื่อมต่อแหวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่แบบว่าก๊อปอาคมไม่จำกัดอ่ะ ฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าเอาทุกอย่างที่ยูตะมีมารวมๆกันอ่ะผมมองมันยังเก่งกว่าแบบเฉือนไปนิดนึงหรือแบบเท่าๆกันอยู่นะครับฉะนั้นก็ขอให้อยู่ตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของซุคุนะสิบห้านิ้วเนาะ แล้วก็เอ่ออ้าวหมดแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะมีร่างซุคุนะเนี่ยอีกเต็มเลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวทำการไล่ให้ก่อนแล้วกันนะครับ True Form เนี่ยแข็งแกร่งที่สุดอยู่แล้วนะครับเอ่อเฮอันอานี่ครับหลายๆคนเถียงกันนะครับไม่ว่าจะ community และไทยหรือฝรั่งนะครับผมเฮอันหรือว่าร่างเมงูมิยี่สิบนิ้วว่าไหนเนี่ยมันโหดกว่ากันส่วนตัว ส่วนตัวนะผมว่าร่างเมงูมิแม่งโหดกว่าเว้ยคือทางด้านกายภาพอะ เฮอันแม่งเหนือกว่าอยู่แล้วเว้ยแต่คือคุณดูว่าแม่งมีอะไรบ้าง แม่งมีไอ ตัวกวางอะที่เอาไว้ฮีลได้มีนูเอะตัวโคตรใหญ่ผสมเป็นอากิโตะได้มีมโหรากาที่คุมได้อย่างใจนึกอีกคือแบบ มันมีของเล่นไว้เยอะเกินอ่ะแล้วยิ่งร่างเฮอันอ่ะอย่าลืมนะเว้ยแม่งไม่มีท่าผ่าโลกนะเว้ยแต่อันเนี้ยคือมีท่าผ่าโลกผ่าโลกเว้ยหลังจากที่ได้บูปินมาจากมโหรากาแล้วอ่ะก็เลยรู้สึกว่ายังไงร่างเนี้ยแม่งก็เทพกว่าเว้ยเออนะครับใครที่คิดเห็นยังไงเนี่ยก็เออพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะผมบอกเลยนะว่าต่อให้สุคุนะร่างนี้มีคามุโทเกะอ่ะโอ้คามุโทเกะมันจะมันก็แค่เสกสายฟ้ามันแรงหรือยังไงก็จริงอ่ะแต่คือแบบ มันจะสู้มโหรากาอากิโตะได้เลยเหรอ <laughs> ฮะผมว่ามันไม่ขนาดนั้นแล้วเอาง่ายๆนะไม่มีท่าผ่าโลกอ่ะ สุคุนะที่มีท่าผ่าโลกกับสุคุนะที่ไม่มีท่าผ่าโลกอ่ะผมมองว่าฝีมือแม่งโคตรอีกระดับหนึ่งไปเลยนะเว้ยฉะนั้นก็คือผมให้อยู่ตรงเนี้ยผมมองว่าสุคุนะที่เป็นอยู่ในร่างเมงูมิแต่มีท่าผ่าโลกอ่ะแม่งขี้โกงกว่าสุคุนะเฮอันนะครับผมนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะโอเคนะครับผม เออใช่ถ้าเกิดสมมุติว่าในคลิปนี้เนี่ยผมพูดลิ้นพันยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะเออนะครับผมบอกเอาไว้ก่อนนะแล้วก็เออนี่ผมเกือบลืมไปเลยเนี่ยผมน่าจะแบบว่าจัดไว้เรียงไว้สลับกันนะครับอันนี้สุกุนะมันจะมีในส่วนของตอนเออสิบหกนิ้วด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่ากันตามตรง <laughs> ว่าตอนไหนนะครับแต่คือมีสิบเงาใช่ไหมแล้วก็สิบหกนิ้วด้วยก็คือเก่งน่าจะเก่งกว่าสิบห้านิ้วอยู่แล้วแหละแต่ถามว่ามันจะเก่งระดับเทพเลยไหมผมมองว่าไม่นะครับขอให้อยู่ตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเอาพุตมันไม่น่าจะโหดขนาดนั้นแล้วก็โกโจในร่างโกโจในร่างยูตะแล้ววะยูตะในร่างโกโจนะครับผมแน่นอนว่าผมนับเป็น no time limit ด้วยนะฉะนั้นก็ขอให้มันอยู่ตรงนี้ไปแล้วกันนะครับผมแล้วก็มากับมากินะครับมากิเนี่ยเรียกได้ว่าเออเก่งนะเก่งชิบหายเลยนะครับซึ่งมันจะน่ามันไม่น่าจะมีอันนี้มีเวอร์ชันอื่นของมากิด้วยนะครับแต่ฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเรานับว่าอันนี้เป็น full เป็น base มากิไปแล้วกันนะเป็น base มากิแบบว่าไม่มีอะไรเลยนะครับซึ่ง มากิโอ้แต่ว่าเบสมากิแม่งก็แล้วแต่ช่วงเวลาด้วยดิ เอ่อว่ายากว่ะอย่างมากิมันไม่ได้แบบว่าจะมีการอาเขตเลยเลยด้วยมันมีแค่แบบเตะๆต่อยๆใช่ป่ะฉะนั้นผมมองว่าจะร่างไหนเนี่ยมันนับแค่เรื่อง arc อย่างเดียวเลยว่ะที่มันจะเก่งขึ้นหรือกากลงอ่ะ เอ่อก็ขอให้มันจะนับว่าเป็นมากิตอนจบแล้วกันนะมากิตอนจบนะครับมากิตอนจบเนี่ยให้อยู่ที่ คำสาประดับพิเศษขั้นสูงนะเออนะครับทนหมัดสุคุนะได้อุ้ยเออแต่อาจจะเก่งกว่าเกโทไหมวะคือมันอาจจะไวมากเลยนะเว้ย เออมันอาจจะไวมากอ่ะมันไวแบบไวคือเกโทอ่ะพี่แกแม่งไม่ค่อยได้โชว์แบบฟีดด้านความเร็วซะด้วยอ่ะแต่คือมันตามยูตะทันนะเว้ยมันตามยูตะทันซึ่งยูตะเนี่ยก็ไวนะครับเพราะยูตะก็พอจะตามทูนะทันอะไรพวกนี้อยู่นะครับฉะนั้นก็ถึงแม้ว่าดูจากทรงเนี่ยเกโทไม่ดูเป็นตัวละครที่ไม่ได้ไวอะไรเลยนะครับแต่ว่าเออเนื้อเรื่องมันก็เป็นอย่างนั้นน่ะคือตอนนั้นอาจารย์แกมันก็ยังแต่งได้แบบไม่ค่อยจะดีด้วยนะครับยังไม่เข้าร่องเข้ารอยนะครับ <laughs> ฉะนั้นก็ผมคิดมองว่าเกโทเนี่ยมันน่าจะไวมากๆนะแต่ว่าถามว่ามันจะสู้มากิได้ไหมเหรอ เออ คือถ้ามากิมันวิ่งหลบไปเรื่อยๆอุซุมากิก็คงยังไม่โดนนะครับแล้วก็ถึงเกโทจะมีคำสาปเออแต่ถ้ามันปล่อยออกมาเยอะๆผมว่ามากิมันก็ต้องมีเหนื่อยบ้างว่ะ เออมันว่ายากอ่ะเอ้ยแต่ durability มากินี่มันระดับทนโคคุเซนซุกุนะได้หลายหมัดเลยนะเว้ย โอ้มันพูดยากมากเลยบอกคุณผู้ชมผมอาจจะให้มากิอยู่แค่คำสาปพิเศษขั้นสูงไปแล้วกันนะเนื่องจากว่าอาณาเขตอะไรพวกนี้มันไม่มีเว้ย แล้วก็แบบพลังคูณใส่เนี่ยมันก็ไม่มีอีกนะครับคือถ้าโดนการโจมตีจังๆเนี่ยมันก็น่าจะเจ็บจุกอยู่นะ เออโอ้แต่ว่ายากจริงๆว่ะว่ายากอ่ะไอตัดสินใจยากมากเลยอ่ะ เออ เออให้มันอยู่คุณใส่ระดับพิเศษไปอ่ะผมให้มันอยู่ผู้ใช้คุณใส่ระดับพิเศษไปนี่แหละมันเก่งเกินนะครับมันบ้าไปแล้วทนหมัดซุคุนะโคคุเซนได้หลายหมัดเนี่ย ถามว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ไปแล้วกันนะผมให้มันเหนือโรเมะเลยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผม